สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน วันนี้อากาศอบอ้าวนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันนะคะ ฝนตกกลางคืนนี่ทั้งคืนเลยค่ะ โอ้ยสาวดำก็เป็นไข้เข้าไปอีกแล้ว โอ้ยอะไรกันเนี่ย โดนฝนไม่ได้เลย แล้วกลางวันมันก็ร้อนกลางคืนฝนตกค่ะ ฝนตกวิ่งเข้าสวนธรรมนี่ลื่นหน้าลื่นหลังเลย ไอ้ตรงที่ยังไม่ทันได้เทดินทรายอิฐหินเนาะ ก็ลื่น แต่ว่าวันนี้ยังไม่ตกค่ะ แต่เมื่อคืนวานนี้ตกตั้งแต่หัวค่ำยันสว่าง แล้วก็เมื่อวานนี้อีกก็ตก แต่ว่าตกไม่แรงเมื่อวานนี้ แต่วันแรกนะตกแรงมากค่ะ นะคะ สาวดำก็ถ้ามีตัวเลขสาวดำถึงจะลงคลิปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เป็นห่วงนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจนะคะ แล้วงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า อย่าพลาดนะคะ เลขที่สวนธรรม ถ้าได้เข้าแล้วไม่ต่ำจากห้างวดหกงวดนะคะ เนี่ยคอยดูนะคะ ว่าจะเหมือนที่สาวดำพูดไหมนะคะ แล้วก็มีงวดมีครั้งเดียวที่ว่าเข้ามาเข้างวดหนึ่งแล้วก็หลุดมาสองงวดน่ะ แล้วเมื่อกี้เป็นงวดที่สามก็เข้าแตกเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ตัวเลขมาก็สาวดำก็มาบอก เอฟ ซี ค่ะนะคะ ตัวเลขที่งวดนี้นะคะ ก็มีพ่อปู่พ่อปู่โทรมาบอกหลายสองสามพ่อปู่แล้วค่ะ สาวดำก็ไม่ไม่ค่อยได้นั่นนะคะ เพราะว่าจะต้องได้อยู่บ้านแต่ก่อนนะคะ เพราะว่ามันมันสาเหตุมันเป็นเพราะสาวดำตัวคนเดียวน่ะ แบบว่ามันวิ่งโน่นวิ่งนี่โน่นนี่นั่นเนี่ยเนาะ มันก็เลยตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบมันมันไอ้หลายๆท่านก็คิดเอ๊ะมันจะมีอะไรมากมายไงมันไม่ใช่ค่ะมันก็อะไรนิดอะไรหน่อยอะไรมากอะไรน้อย มันก็เป็นสาวดำทุกอย่างทุกเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยมันก็เลยเหนื่อยมากค่ะ ยอมรับว่ามันมันมันเหมือนแบบมันจุกจิกอะนะอ่ามันกระจุกกระจิกอะไรนะมันก็เลยเหนื่อยค่ะ ประกอบกับว่าเราอายุมากแล้วอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ได้ไปนั่งไอ้ที่บ้านเป็นไม่ไม่ได้ไปนั่งเสนอหน้า <laughs> โอ้ยค่ะ อยากจะนั่งแล้วก็ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้เห็นอยู่บ้านอยู่อะไรบ้างอย่างนี้แหละตัวสาวดำบ้านนะแต่รอโอกาสนะคะอีกไม่นานนะคะทีนี้สาวดำก็อ่า เนี่ยค่ะจะให้ท่านดูนะคะ เลขผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ในงวดนี้นะคะ ดูนะคะเนี่ย เนี่ยอันนี้เลขผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ท่านให้มาเนี่ย หนึ่งว่าเมื่อกี้ของท่านก็เข้านะคะ เนี่ยผู้ใหญ่ใจดีนะอ่าเอาแคปเลยจ้าแคปเลย อืมเดี๋ยวสาวไหน สาวดำก็มากับไอ้ย่าย่าวันเนี้ยนอนอยู่ข้างหลัง นี่ค่ะ นี่นะคะผู้ใหญ่ใจดีให้มาแล้วนะคะในไลน์ใส่ส่งมาให้สาวดำมาจ้ะงวดนี้ให้สามตัวด้วยนะคะ <laughs> อ่าลองดูนะคะเนี่ยค่ะผู้ใหญ่ใจดีงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ หกห้านะคะนี่นะคะเอาแคปเนาะ ค่ะผู้ใหญ่ใจดีค่ะอันนี้ก็เลขพ่อ ปู่โคราชนะคะปู่โคราชสองนะคะสาวดำก็เลยขออนุญาต ท่านแบบนี้เพราะว่ามีปู่โคราชโทรมาสองสองรูปนะคะพ่อปู่สองพ่อปู่ <laughs> เนี่ยค่ะแต่สองพ่อปู่นี่ไม่ได้รู้จักกันนะคะ แต่อีกพ่อปู่นี่เสียงได้เสียงท่านแต่พ่ออีกพ่อปู่หนึ่งนั้นท่านโทรมาบอกก่อนหน้านั้นน่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยพ่อปู่โคราชสองเนี่ยนะคะ ที่ เอฟ ซี ได้ยินเสียงท่านแล้วเนาะในคลิปเนี่ยค่ะพ่อปู่โคราชสองอ่ะ ไอ้แคปไว้นะแคปไว้นะคะแคปยังแคปยัง อันนี้นะคะวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ นี่นะคะ อ่าก็ทีนี้ก็มี มีของ เลขเลขลับอาจารย์เลขลับนะคะนี่ เนี่ยค่ะอาจารย์เลขลับเนี่ยค่ะให้มาเนี่ยนะคะ นี่นะคะ บนล่างเลยค่ะเน้นบนล่างเลยค่ะแปดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะคะเนี่ยอาจารย์เลขลับจ้ะ อาจารย์เลขลับนะคะ เนี่ยค่ะอาจารย์เลขลับให้มาเนี่ยนะคะอ่าอ่าแคปเลยนะคะแคปเลยนะ อ่าแคปเลยจ้า แคปหรือยังคะ อ่า แล้วก็อันนี้เลขปู่ปู่ที่ โทรมาให้สาวดำนะคะเนี่ยค่ะ หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสามนะคะพ่อปู่โคราชหนึ่งสาวดำได้เขียนว่าปู่โคราชหนึ่งกับปู่โคราชสองนะคะเพราะว่าท่านไม่บอกท่านบอกให้ ท่านบอก อ่าอีกถามอีกพ่อปู่ท่านก็บอกว่าพ่อปู่ พ่อปู่โคราชกันแล้วกันอีกพ่อปู่หนึ่งสาวดำถามท่านก็บอกว่าปู่โคราชกันแล้วกันว่าเงี้ย แต่เสียง อ่าอีกอีกพ่อปู่หนึ่งเสียงใหญ่พ่อปู่หนึ่งเสียงเล็กนะคะสาวดำก็เลยตั้งเป็นพ่อปู่หนึ่งกับพ่อปู่สองปู่โคราชหนึ่งกับปู่โคราชสองค่ะ เนี่ยนะคะ อ่า เอฟ ซี เห็นชัดเจนแล้วนะอืม เอาแคปนะคะ แคปเลยจ้ะแคปเลยนะคะ ชัดเจนดีนะคะอ่า ค่ะ เนี่ยเห็นนะตามที่ท่านเห็นเนี่ยนะอ่ะ ถ้ามีก็จะลงให้นะคะทีนี้เลขของเลขคำนวณพ่อปู่ เลขคำนวณพ่อปู่สาม แปดแปดอ่ะ ไปโทรมา ขออนุญาตรับนะคะเด้อฮัลโหลจ้า ฮะ จ้า อ๋อแม่โทรมา อ๋อคุณแม่เจ้าของงานใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อจ้าแม่รู้แล้วจ้า
เคยมาบัวใหญ่ไหมจ้า
โอ้ยเคยไปตั้งแต่พศ ยี่สิบจ้าเคยมาตั้งแต่พศยี่สิบเจ็ดค่ะ <laughs> จ้าได้ยินไหมคะ
ฮัลโหล
อ่าไม่อ่ามันอ่านไปเนาะค่ะท่านผู้ชม อีกสักอ่า เจ้าภาพงาน <laughs> เจ้าเจ้าภาพงานนะคะโทรมาพอดีสายหลุดไปแล้วสงสัยไม่ค่อยมีสัญญาณฝนมันตกด้วยแหละนะคะ จะพรุ่งนี้นะคะไม่ พรุ่งนี้หรือมะรืนนี่ละมั้งพ่อปู่ พ่อปู่สามแปดแปดท่านจะทำให้เพราะว่าตอนนี้ท่านพาหมู่คณะท่านที่มาอยู่สวนธรรมนะคะ ท่านพากันพาไปกราบไหว้ สังขารนะคะหรือว่าสรีระของ ปู่ พ่อปู่วรพจน์ค่ะที่ร่างท่านเป็นสีเขียวมรกตตั้งแต่เท้าจดหัวตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะคะสาวดำก็ไปกราบไหว้ท่านมาแล้วนะคะพ่อพ่อปู่วรพจน์ค่ะ สาวดำเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะสาวดำเป็นเด็กน้อยอยู่พ่อปู่ท่านดังมากเลยตอนนั้น ที่ว่าเหยียบท้ายรถแล้วหัวกระดกขึ้นเลยนะคะรถโดยสารคนเต็มคนเต็มรถน่ะ จากพาไปกราบ ไหว้สังขาร ของพ่อปู่วรพจน์นะคะที่อยู่บ้านก้านเหลืองอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นเนี่ยแหละค่ะนะคะพ่อปู่สามแปดแปดก็พาหมู่คณะของท่านไปกราบไหว้นะคะ พ่อปู่พ่อปู่วรพจน์ค่ะ แล้ว พรุ่งนี้ท่านก็จะพาไปที่ชัยภูมิไปที่หนองบัวแดงค่ะ ก็มีลูกเขยพาท่านไปนะคะตอนนี้ก็มีพระประจำอยู่ที่สวนธรรมนะคะหมู่คณะท่านก็ สองสองรูปนะคะสองรูปแล้วนะคะ แล้วก็ส่วน งวดนี้ เอฟ ซี หลายๆท่านก็ไม่ได้ซื้อเนาะ จ้าสาวดำก็พูดชัดเจนนะว่าสูตรของพ่อปู่สามแปดแปดน่ะ นะคะที่พ่อปู่ศรีสุโธท่านสอนเที่ยวก่อนนั้นท่านสอนเป็นสองตัวค่ะแต่ตอนที่ท่านจะลงไปจำศีล หนึ่งปีนะคะหนึ่งปีเนี่ยท่านสอนเลขสามตัวค่ะ ก็ให้งวดแรกก็ปังเลยนะคะ แล้วก็ตาเกี้ยงก็ตาเกี้ยงก็มาด้วยกันค่ะมาด้วยกันกับอ่า อ่าปู่ปู่องค์อาจนะคะตาเกี้ยงอยู่ด้วยกันกับปู่องค์อาจย่าดอกไม้แล้วก็อาม่าแล้วก็พ่อปู่เจ๊กนะคะที่อยู่เนี่ยนะคะที่ท่าน คือคือพ่อปู่พ่อปู่ที่สาวดำเอ่ยมานี่ท่านเป็นทหารทั้งนั้นนะคะเป็นทหารเป็นเจ้าเมืองอะค่ะ นะคะอย่างเจ้าพ่อพญาแลพ่อปู่ดำ แล้วก็พ่อปู่อุปญาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์พ่อปู่พ่อปู่องค์อาจ นะคะแล้วก็อาม่าเนี่ยค่ะท่านเป็นทหารเป็นเจ้าเมืองทั้งนั้นเลยค่ะแล้วที่สวนธรรมสาวดำนั้น สาเหตุที่ได้ขุดสระแล้วได้ได้เป็นสวนธรรมนั้นคือเป็นทางผ่านของเหล่าทหารทั้งทั้งทุกทุกเหล่าของพ่อปู่ดำแล้วก็พ่อเจ้าพ่อพญาแลแล้วก็พ่อปู่ อ่าพ่อปู่อ่าญาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์นะคะแล้วก็ปู่องค์อาจย่าดอกไม้เนี่ยนะคะก็คือเป็น อ่าทหาร ที่ท่านจะต้องเดินถึงกันคือเดินถึงเมือง เมืองเมืองของเจ้าพ่อพญาแลเมืองของพ่อปู่ดำเมืองของญาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์เมืองของพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ นะคะ ท่านพูดให้สาวดำฟังอย่างนั้นตั้งแต่ทีแรกมาเลยนะคะ ก็ที่ ทีนี้ที่ที่สวนธรรมนั้นจะมีเนาะสระสระน้ำที่สาวดำขุดไว้เป็นสระใหญ่ยาวลึก ลึกแปดเมตรนั่นแหละค่ะ ตอนนี้พ่อปู่ศรีสุโธท่านก็อยู่จำศีลอยู่ในสระนั้นนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อส่วนตัว เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ทุกๆท่านอย่าลืมนะคะว่า เลขในสวนธรรมก็จะมีอยู่เท่านี้แล้วก็จะมี ปู่โคราชแล้วก็ปู่ อ่าอุบลนะคะปู่ที่อำเภอ สิรินธรนะคะ แล้วก็ยังมีปู่ที่โทรมาจากปู่ที่โทรมาจากหนองบัวแดงค่ะ ค่ะจากหนองบัวแดงแต่ทีนี้สาวดำนั้น อ่า ได้รับสายกับท่านแล้วแล้วบอกแล้วสาวดำว่าตอนนี้ขับรถอยู่เลยเลยยังไม่ได้ ชัดเจนนะคะคือยังไม่ได้มันมันไม่สะดวกสาวดำก็จะโทรหาหาพ่อปู่ที่หนองบัวแดงใหม่ นะคะท่านก็โทรมาให้ตัวเลขค่ะ นะคะ ก็ ไว้พิจารณาอยู่มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็น อ่า พ่อปู่ ที่ไหนหรือหลวงพ่อที่ไหนให้ก็เป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางที่นี่รวมๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเรานะคะคิดดูว่าเลขสวนธรรมนะคะเลขสาวดำเลขสวนธรรมนะคะเข้าสามตัวนะคะทั้งสามตัวสองตัว ก็ เอฟ ซี ก็บอกก็สาวดำก็อ่านคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าไม่ได้ซื้อซื้อแต่เลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ทุกคนซื้อเลขพ่อปู่ศรีสุโธหมดเลย นะคะ ต่อไปนี้ก็จะไม่มีเลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะเพราะท่าน เพราะว่าท่านไปจำศีลค่ะ ถ้าว่างวดไหนท่านมาให้หรือยังไงสาวดำก็ต้องบอกตามตรงตามที่ท่านบอกนะคะ แต่ตอนนี้ ให้ท่านเล็งไปที่ สูตรคำนวณของ ร่างพ่อปู่ศรีสุโธก็คือพ่อปู่สามแปดแปดนะคะเพราะว่าเลขนั่นก็คือพ่อปู่ท่านสอนท่านบอกก่อนที่ท่านจะไปจำศีลนะคะ นะคะก็ ก็ลองดูว่างวดนี้จะเข้าไหมงวดเมื่อกี้งวดแรกก็เข้าทั้งสองตัวสามตัวเนาะ ค่ะเลขของพ่อปู่สามแปดแปดนะคะ ก็ต้องจำแคปแคปอ่าแคปไอ้หน้าจอไว้นะคะของท่านนะคะลายมือท่านตัวหนังสือ ใช้ปากกาสีเขียวกับสีแดงสลับกันยังไงนั่นนั่นแหละค่ะท่านก็จะทำแบบนั้นทุกงวดไปท่านได้บอกแล้วนะคะว่าจะเข้า เข้าก็ทำต่อไม่เข้าก็ทำต่อท่านจะทำไปจนกว่า จนกว่า จะเลิกให้หวยนั่นแหละค่ะเพราะว่าพ่อปู่สามแปดแปดท่านบอกอย่างนั้นนะคะตามคำสั่งพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ ก็ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะนี่คือความจริงจากสาวดำที่บอก เอฟ ซี นะคะท่านได้ อ่าหลายๆท่านก็บอกโอ้ยแม่ใหญ่เนี่ยขี่ตะรถโอ้ยอีแม่เอ้ยไผสิอยากขี่เนาะคุณแม่แห่งเมื่อยแห่งเพลีย มันบ่ได้เป็นสาวปิ๊งปิ๊งคือตะกี้ได้ลูกมันหูสึกเมื่อย คุณแม่ก็ทำตามหน้าที่คือกันลูกอืม อ่ายกขึ้นเนี่ยเห็นบ่เนี่ยค่ะเห็นบ่แคปไว้โลดก็จำไว้เลยเนี่ยแคปไว้จำไว้ค่ะ อันนี้ก็อันนี้ก็คือเลขผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีอ่าบ่อันนั้นนะคะนั่งขับรถซ่าๆนึงนี่ผู้ใหญ่ใจดีให้มาแล้วนะคะ อืม แล้วก็อันนี้ปู่โคราชปู่โคราชสองค่ะเพิ่นเพิ่นให้เลขนี่แต่หน่อยหางค่ะกับแปลกคือกันนั่นหลวงปู่หลวงพ่อใส่เพิ่นโทรมาบอกเพิ่นคือสิฮู้ว่า เลขสวนธรรมนี่บ่มีเป็น ห้าตัวสิบตัวเนาะมีแค่จั่งซี้ล่ะค่ะให้เพิ่นให้มาแบบนี้ค่ะนี่เด้อหนึ่งเจ็ดกับสี่เจ็ดเท่านั้นค่ะ อ่าเนาะ สั้นแล้วบัดนี้ก็เลขอันเลขอาจารย์ <laughs> ลึกลับเลขอาจารย์ลับ เนี่ย อาจารย์เลข อาจารย์เลขลับสนุกคนว่า <laughs> เนี่ยค่ะ อาจารย์เลขลับค่ะเพิ่นให้มาแปดหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดเท่านั้นนะคะเนี่ย อาจารย์เลขลับมันค่ะอาจารย์เลขลับจ้ะ นี่เพิ่นให้มาทั้งสี่ค่ะเอาแคปไปเลยค่ะ จะได้บ่เป็นการเสียเวลา อาจจะได้เห็นได้ได้ฮู้กันหมดเนาะ นี่บัดนี้อันนี้ก็เลขปู่โคราชหนึ่ง นี่เพิ่นให้หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสามเท่านั้นค่ะ นี่เท่านี้เด้อพี่น้องค่ะอ๋อโชคดีกันทุกคนจ้า